ฮัลโหลครับผมสวัสดีครับแอสซินนะวันนี้ก็ โอ้โหบอกยอมบอกชื่อสักทียอมบอกชื่อสักที โอ้โห ผมคุยตั้งนานกว่าจะบอกชื่อนะโอ้โห พี วี พี หนึ่งหนึ่งได้มาเกณฑ์คนในเซิร์ฟลากลากคนไปไปฆ่าที่บ้านตัวเองเว้ย ทอล์กมา ทอล์กมา ออกมา บิ๊กกุ้งอี กุ้งอี อ่ะมีคนบอกอยู่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ มีกุ้งอีว่ามีด้วยมีจริงด้วย โอ้โหโคตรห้าวอ่ะจริงๆคนเนี้ย พาร์ท ฮัลโหลครับฮัลโหล
อะไรวะทำไมผมฆ่าไม่ได้ไง
โอ้โหโคตรโคตรเด็กน้อยอ่ะแป๊บนึงผมขอไปดูดิ ไหนวะ
ทำไมอ่ะ
ไหนวะ เนี่ยนะ
โอ้ เฮ้ย
โห โอ้ย game mode แก๊ป
เฮ้ย
game mode ครับผม เตรียมจะมาจะมา
ต้องเฮ้ย
พี วี พี โอ้โห ดูแม่งฆ่าคนเอาหัว
ไอ้เหี้ยออกไปเลยสัตว์
ดู ดูมันฆ่า
ไอ้ เหี้ย
โอ้โหแล้ว
อ่า
นี่ไงประตูประตูที่ขังคงไอ้ที่ขังคงที่ขังคน
ออกไป เวสัตว์อย่ามายุ่งกับกูเฮ้ยเฮ้ย
โคตรห้าวอ่ะ
ไอ้
ดู
ไกลไตตีเลยสัตว์ก็ออกไปเลยเหี้ย
ดูนะครับผมโอ้โหแล้วดูเออไม่แล้วแล้วดูแล้วดูแล้วดูทำทำอย่างนี้เพื่ออะไรเอ่ย
ไอ้เหี้ยอย่าสัตว์กลับไป
ฆ่า ฆ่าฆ่าคนแล้วหัวแปะผนังแล้วก็ถ่ายรูป
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
กลับไปเลยสัตว์
โคตรหัวร้อนอ่ะ
เหี้
<laughs> ดู
ย คุย สัตว์โอ้
<laughs> โอ้โห มาสู้ดิมามาสู้ดิมามาสู้ออกมาสู้มาอ่ะใช้มือเปล่าเลย
มาไอ้เหี้ยคิดว่ากูกลัวไงไอ้เหี้ยแอดมินสมองกลัว
โอ้โหโคตรดาบโคตรแรง โอ้โห
เออเหี้ยเออกูบอกไม่กลัวใครหรอกเย็ดแมม
โอ้โหทุกบ้านแม่งพังได้หมดเลย
อ่ะ เฮ้ยอย่าเฮ้ย
บาเรียตอนเกิด
อย่า
โอ้โห
ไอ้เหี้ยอย่ามายุ่งกับกู
เกียน เกียนเฮ้ย game mode เกมหนึ่ง game mode หนึ่งโอ้ย game mode หนึ่งไม่ทัน โอ้ นะ ก็ เกียนเกียนจริงๆอ่ะขนาดแอดมินมายังด่าโอ้โหดูดิแอดมินมายังด่า
เว
จะรอดไหมเนี่ย
แต่ไอ้เหี้ยทำมันบอกไม่รอดเย็ดแม่
อือหือเอ้ย
โถสัตว์ใหญ่ว่ากูไอ้เหี้ยกากชิบหายฮ่า
โอ้โห โอ้โห
โถสัตว์ยังไม่หนีไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ยา
ลบแม่งทิ้งเลยหัว หัวหายไปแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
กล่องอะไรไม่รู้เยอะแยะลบแม่งเลย <laughs> ลบแม่ง
โอ้ย ไอ้เหี้ย
<laughs> ลบแม่งไล่ไล่ลบทีละอันเลย
เฮ้ยตีมันเฮ้ยสตีแม่งไม่ได้ไอ้เหี้ย
<laughs> โคตรเด็กน้อยอ่ะ นี่นี่นี่เจอนี่ตี
โอ้ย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 
นี่ดาบตีอย่างงี้นี่
โอ้ยไอ้เหี้ย
ห้าวเหรอห้าวเหรอเกรียนคนในเซิร์ฟเยอะไงเกรียนคนในเซิร์ฟเยอะไงนี่ นี่นี่เรียบร้อยเด็กน้อย เป็นไง ตายโอ้โหอย่าเกรียนอีกนะชื่ออะไรวะบิ๊กคุงอีใช่ปะบิ๊กคุงอีใช่ปะ
เฮ้ยมันน่าบอกแม่งเลยยัดแม่
โอ้ยหัว โอ้เกรียนไงเกรียนไง
ยุ่งกับกู
เพื่ออะไรโอ้โหบ้านมันสวย
กูส้นตีน
แบนแม่งเลย อึ๊บ
เฮ้ยอย่า
เรียบร้อย
บัดแบกกู
เรียบร้อย โหคน
ไปไหน กลับไปหาพ่อไป
โคตรหัวร้อนอ่ะ โคตรหัวร้อน ขี่หมาเลยโอเคก็นี่เป็นตัวอย่างอย่าไปทำใครอีกนะเว้ย
กูสาเสียเงินเป็นร้อย
เดี๋ยว เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนแบนอย่างเงี้ยอย่าไปเกรียนใครนะครับเข้าใจนะเข้าใจนะโอเคอะเออ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมเคลียร์หลังไมค์ต่อแล้วกัน
อย่าไอ้สัตว์
สวัสดีบ๊ายบายเพื่อนไม่ไม่บ่นหรอกขี้เกียจ บ๊ายบาย